เย็ดเคโดนเรียบร้อย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยล้นจัดไอ้สัตว์
เออ
ลุยไอ้สัตว์
เออไอ้สัตว์ บวก
ยกห้องบอกเลยเฮีย
เหี้ยโอ้ย
นี่แหละความมัน มันจ้ะ yes ได้เกิดเว้ย วู้ เย็บ
สวยสวย
เย็บเย็บเอ้าเฮ้ยมีคนเกิดกูว่ะ เชียละโดดไปฆ่าแม่งดีกว่าไอ้สัส
เหี้ยยังเดือดไอ้สัตว์ ทำระเบิดเต็มเลย
เดี๋ยวต้องรีบฆ่า อุ้ยเฮียเอา number one ดิ number one yes
เหี้ย
yes
ผมไม่ได้
ว้าว <laughs> เอาไปเอเจสไตล์ bitch วู้ <laughs> ดู วู้ Oh my
เกือบอะเออเกือบได้
god
number one ดูดีเลยเหี้ย
เหี้ย แหกปากลั่นห้อง <laughs> ก็นอนกันอยู่สัสเด้ โอ้ โอ้ย โอ้ my god <laughs>
เหี้ยแม่งจังหวะจริงๆนะ
ใช่กูคิดแล้วแหละในหัวว่าถ้ากูมัวแต่โดดเงี้ยไม่ได้ฆ่าช้า กูเลยไปฆ่าไอ้ที่นั่นแหละให้มันจบๆไป มาอย่างลั่นเลย